สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูสวนผลไม้นครนายกค่ะ แปลงนี้เป็นสวนทุเรียนหมอนทองอายุ 6 ปีนะคะ 8 ไร่ 2 งานติดถนนลาดยางยกแปลงเพียง 13 ล้านบาทนะคะ พิกัดตรงนี้ค่ะอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ใกล้ตรงนี้ก็คือวัดมณีวงศ์นะคะ วัดพญานาค 5,000 ตัวนะคะ ผ่าน หน้าวัดมาตามถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะคะ มาถึงแปลงของเราตรงนี้เลยนะคะ หน้าถนนของเราเนี่ยค่ะ ติดกับถนนเส้นที่มาจากวัดมณีวงศ์ค่ะ กว้างประมาณ 120 เมตร ก็จะเข้ามาเจอสวนทุเรียนตรงนี้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ท่านเจ้าของซื้อมาปลูกทุเรียนได้ 6 ปีนะคะ ตอนนี้ให้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ ประมาณ100 ต้นดกๆแบบนี้ต้นนี้ก็ 25 ลูกนะคะ ต้น เมื่อวานที่ท่านเพิ่งตัดไปก็ 30 ลูกนะคะ ปีหน้านะคะ ก็คือจะ ได้ทุเรียนที่ติดลูกแบบนี้ค่ะ100 กว่าต้นเลยนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ รวมค่าภาษีค่าโอนทุกอย่างนะคะ ปกติท่านขาย 15 ล้าน ท่านจะต้องรีบไปที่อเมริกาขายด่วนๆนะคะ เพียง 13 ล้านบาทค่ะ นัดดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อูล่วงหน้านะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องแม่อูที่ดินนะคะ ก็จะได้เจอที่ดินสวยๆราคาถูกตามเจ้าของแบบนี้ก่อนใครค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะหันหน้าออกทางถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะคะ เป็นฝั่งที่ไม่มีเสาไฟด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการใช้ไฟท่านเจ้าของก็ตั้งเสาไว้ด้านข้างฝั่งนู้นนะคะ เราดึงเข้ามาใช้ในแปลงได้เลยค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ด้านหน้าของแปลงนะคะเลี้ยวขวาไปวัดมณีวงศ์ค่ะ จะเห็นว่าตรงข้ามก็คือเป็นสวนผลไม้บ้านสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ทุเรียนสวยมาก นะคะ แล้วก็ มีไฟฟ้าหน้าแปลงฝั่งของเราเนี่ยค่ะ จะอยู่ฝั่งที่ไม่ใช่เสาไฟด้วยนะ ท่านที่ดูฮวงจุ้ยแบบไม่อยากให้มีเสาไฟหน้าบ้านแปลงนี้เลย ถ้าเราอยากได้ไฟเราก็คือตั้งมาให้ละแล้วก็ดึงสายเข้ามาแล้วก็เข้าด้านข้างของแปลงเราได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุเรียนต้นนี้ต้นใหญ่มาก ยังไม่ออกลูกนะคะ ท่านมาท่านจะได้เก็บลูกปีหน้าแน่นอนเลย ดูต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่า 5 ตันแน่นอนนะคะ เนี่ย ด้านข้างก็มีต้นพยุงแบบนี้ค่ะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ นี่ มีร่วงไว้ตรงนี้ลูกหนึ่ง นะคะ
ทำเลย
เนี่ยค่ะ หน้าแปลงของเรานะคะ ก็กว้างประมาณ 120 เมตรค่ะ เฉพาะทุเรียนนะคะ ถ้าลงไว้ในระยะที่แบบ พอดีเลยนะคะ 10 ต้นค่ะ ด้านข้างเนี่ยต้นก็จะสูงแบบนี้หมดเลยนะคะ นี่ เฉพาะทุเรียนก็130 ต้นเลยนะคะ เป็นประตูรั้วแบบนี้เลยนะคะรั้วตาข่าย ทั้งสวนเลยนะคะ แล้วก็ติดกับบ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ ทางเข้านะคะ ยกสูงเนี่ยรถสวนกันได้เลยนะคะ รถ10 ล้อเทรลเลอร์เข้าได้เลยค่ะ มาสร้างเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ เนี่ยรถบัสเข้าได้เลยนะคะ ด้านข้างก็มีเป็นพยุงแบบนี้ เดี๋ยวสักพักก็จะให้ร่มเงาทั้งหมดเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ มาในวันที่ 21 มิถุนายน 2568 นะคะ ดูของท่านผู้ใหญ่ก็ทุเรียนงามมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนด้านหน้านะคะ ทุเรียนมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวนะคะ ติดกับถนนแล้วก็เป็นประตูด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ การันตีนะคะ ดินดีคุณภาพดีจากสวนของท่านผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ ท่านทำเองก็ต้นงามมากๆเลยนะคะ ให้ลูกแล้วค่ะ ทุเรียน 5 ปี ตกลูกไม่ต่ำกว่าต้นละ 30 ลูกเลยนะคะ เนี่ยของท่านผู้ใหญ่เป็นไม้ผสมนะคะ แอบรีวิวของท่านนะคะ ใจดีมากเลย มีมะพร้าวน้ำหอม ทุเรียนน้อยหน่าฝรั่งนะคะมะยงชิดอยากกินอะไรก็มาปลูกเลยดินดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะสวนของท่านผู้ใหญ่ก็คือหมอนทองสูงมากเลยนะคะ ท่านบอกว่าแปลงนี้ท่านเจ้าของเขาซื้อที่ดินเปล่ามา 5 ปีที่แล้วแล้วก็เพิ่งปลูกเลย ยังไม่เก็บผลผลิตนะคะ ปีนี้เพิ่งเก็บไป2ต้นเองนะคะ เราเข้ามาปีหน้าเก็บผลผลิตจุกๆเลยนะคะ ค่ะตรงนี้อยู่ส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นมีต้นไม้ที่ท่านปลูกเพิ่มแบบนี้นะคะ ดินค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ จะเห็นว่าต้นของเราเนี่ยค่ะ มีทรงพุ่มที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สูงแบบแข่งกับต้นไผ่เลยนะคะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่ด้านท้ายของแปลงนะคะ นี้เลย เป็นทุเรียน 100% นะคะ ที่เห็นเป็นพวกต้นไม้แซมนี่ก็คือเป็นไม้พี่เลี้ยงนะคะ เพื่อไม่ให้ที่ดินของเราร้อนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้หน้าดินชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ส่วนของโคนต้นทุกต้นเราก็ใส่สปริงเกอร์ไว้2หัวเลยนะคะ เนี่ยทุเรียนก็ใบมันเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นไหนที่ไม่เกิดนะคะ ท่านก็มาลงใหม่แบบนี้นะคะ นี่ต้นไหนที่รอดแล้วก็จะสวยแบบนี้เลย พอสวยแล้วพวกไม้ระหว่างแถวไม่ว่าจะเป็นกล้วย น้อยหน่า มันก็จะตายไปเองนะคะนี่ทุเรียนต้นใหญ่มากค่ะ ทรงพุ่มสวยๆเลย มีกล้วยหอมนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีทุเรียนนะคะสองแถวงามๆแบบนี้เลย ทุเรียนต้นใหญ่มากนะคะ เป็นแนวทุเรียนแบบนั้นเลย นี่ค่ะ ต้นสูงมาก ค่ะด้านท้ายของแปลงนะคะ ก็จะติดกับที่นาของเพื่อนบ้านนะคะ เดิมของเราเป็นที่นานี่แหละท่านก็ถมแล้วก็ปรับเป็นสวนนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะมีมะม่วงนะคะ แล้วก็จะมี ต้นเผือกนะคะ เนี่ย หัวเผือกแบบนี้เลยงามๆเลยนะคะ อันนี้คือท้ายของแปลงแล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแถวทุเรียนไปแบบสวยๆแบบนี้เลย สังเกตว่าด้านข้างเนี่ยทุเรียนจะงามมากเนาะเพราะมันก็จะมีร่มเงาจากต้นไผ่ของสวนข้างเคียงอะค่ะ แต่ตรงกลางเนี่ยมันก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่สวนด้านท้ายของแปลงนะคะ ก็จะเห็นว่าท่านนะคะทำเป็นถนนยกสูงแบบนี้มานะคะ แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามค่ะ ด้านข้างก็ปลูกเป็นต้นพยุงนะคะ แล้วข้างเคียงก็ติดกับต้นไผ่ของเพื่อนบ้านนะคะ ร่มเย็นมากๆเลยค่ะ ทุเรียนของเราก็จะอยู่โซนนี้ทั้งหมดนะคะ เดิมท่านก็แพลนว่าจะสร้างบ้านนะคะ ก็เลยยังไม่ได้มีต้นทุเรียนนะคะ เปลี่ยนใจจะไปอเมริกาก็เลยเพิ่งเอาทุเรียนมาลงแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าก็จะมีระบบสปริงเกอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ ก็จะได้ทุเรียนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 10 แถวนะคะ ทุเรียนที่ลงมา ก็ ปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ได้ผลผลิตแล้ว ก็จะประมาณ100 ต้นนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีเป็น พวกสับปะรดนะคะ ค่ะจากหมุดที่ให้ไว้นะคะ ก็ขับมาตามแปลงถนน ทางหลวงชนบทนะคะ ก็จะเข้ามาที่แปลงเลยค่ะ จะมีกระต๊อบชั่วคราวตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีสระน้ำตรงนี้นะคะ เป็นน้ำที่ใช้รด ทุเรียนแล้วก็ผลไม้ในสวนของเราทั้งปีเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ท่านก็ปลูกทุเรียนไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างของขอบบ่อก็ปลูกเป็น พยุง นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ส่วนท้ายของแปลงค่ะ ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ รูปสี่เหลี่ยม เนื้อที่ประมาณ1 ไร่นะคะ ที่ท่านขุดไว้เนี่ย มานี้เลยนะคะ แล้วก็ มีเป็นระบบ ปั๊มน้ำขึ้นมานะคะ เพื่อรดต้นไม้ค่ะ ด้านข้างท่านก็ปลูกเป็นต้นพยุงนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพยุงขึ้นต้นเนี่ยเราก็สามารถตัดขายได้นะคะ เป็นไม้เศรษฐกิจเลยค่ะ หรือจะเอามาสร้างบ้านสร้างกระต๊อบรีสอร์ทได้เลยนะคะ ด้านข้างก็เป็นต้นตาลของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ต้นไผ่ค่ะ ค่ะเป็นน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะมีเป็น ปลานะคะเป็นนิลที่ท่านเลี้ยงไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกจอกแหนเป็นอาหารนะคะ ระบบนิเวศสมบูรณ์มากๆค่ะ มาในวันที่ 21โหปลา นี่ค่ะเขาโชว์นะคะ นี่โหปลาอะไรปลาสวาย ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ นี่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ปลานิลนะคะเขาเป็นปลาสวายแม่อูแบบ เขาก็เลยขึ้นมาโชว์นิดนึงค่ะ มีเป็นกระท้อนนะคะ ที่ท่านลงไว้นะคะ ที่โล่งๆเราจะมาลงผลไม้อื่นก็ได้นะคะ ที่เห็นก็จะมีเป็นน้อยหน่าค่ะ แล้วก็สับปะรดกล้วยหอมนะคะ นี่ท่านก็เพิ่งลงส้มโอไปค่ะ ฝรั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ขนุนนะคะ ระบบน้ำสปริงเกอร์ทั้งหมดเลยนะคะ แหล่งน้ำก็คือท่านขุดบ่อตรงนี้ไว้นะคะ เป็นสระน้ำ ค่ะ ระหว่างแถวของต้นทุเรียนนะคะ ท่านก็จะปลูกเป็นสับปะรดนะคะ พันธุ์ศรีราชานะคะ แบบนี้เลย นะคะ ลูกก็สวยมากๆ แล้วก็หวานด้วยนะคะ มี ฝรั่งค่ะ มะยมนะ แล้วก็ต้นเงาะแบบนี้เลย เนี่ยถ้าลงเงาะโซนนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ชอบกินเงาะอร่อย มีผีเสื้อนะคะ บรรยากาศธรรมชาติค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่เก็บผลผลิตก็จะมีเป็น สับปะรดนะคะ ปลูกเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะ ดีมากๆเลย ถ้าเกิดเรามาทำดีๆเนี่ย สามารถเก็บผลผลิตขายได้เลยนะคะ ลูกค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ ด้านหน้าก็เป็นเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะ อยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวนะคะ ใครที่อยากใช้ชีวิตบ้านสวนวัยเกษียณนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชนนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ สะดวกปลอดภัยนะคะ ที่ดินของเราก็ติดกับบ้านท่านผู้ใหญ่เลยเนี่ยค่ะ ท่านบอกว่าเป็นลูกบ้านเนี่ยดูแลเต็มที่เลยนะคะ แถวนี้ก็เป็นสวนผลไม้นะคะ ทุเรียนเนี่ยไม่พอขายเลยนะคะ หน้าสวนเขาก็ขายกันที่โลละ150เลยนะคะ ค่ะจะเห็นว่าทำเลของเราคือเป็นทำเลค้าขายเลยนะคะ ถ้าเรามาใช้ชีวิตบ้านสวนอยู่นี้อาจจะเป็น เปิดรีสอร์ทหรือบ้านพักวัยเกษียณนะคะ ก็เอาทุเรียนมาขายด้านหน้าแต่เพื่อนบ้านบอกขายไม่พอนะคะ แค่นี้เขาก็ล็อกลูกแล้วไม่ได้กินสักลูกเลย หน้าสวนนะคะ กิโลละ150 บาท ทุเรียนนครนายก confirm ว่าอร่อยแห้งร่อนมากๆเลยนะคะ ก็ สรุปนะคะ แปลงนี้ติดถนนลาดยางสาธารณะนะคะ แบบนี้ อยู่ในชุมชนเพื่อนบ้านสวนนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวก็คือวัดมณีวงษ์นะคะ จากตรงนี้ไปตลาดนครนายกเพียง 10 นาที โรงพยาบาลโลตัสแมคโครนะคะ จากตรงนี้ไป เจอเส้นแยกสามสาวนะคะ ก็จะเป็นถนน 305 นครนายก รังสิตนะคะ ชั่วโมงครึ่งก็ถึงกรุงเทพแล้ว คุณพ่อคุณแม่มาใช้ชีวิตอย่างนี้ปลอดภัยนะคะ ลูกทำงานที่กรุงเทพก็แวะมาเยี่ยมเสาร์อาทิตย์ เมืองนครนายกเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะคะ เจอกันที่แปลงค่ะ